มาดูอีกหนึ่งผู้ที่นี่ก็จะเป็น พืชผักสวนครัวเนาะ สวัสดีครับ
นายเหนียมกุญชาบ้านเลขที่หนึ่งเก้าหมู่ที่เอ็ดบ้านหนองโมกตำบลโค้งไผ่อำเภอขานุวรักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชร
ปลูกอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็มีชะอมครับมะเขือ
ทำทำอะไรบ้างครับ ครับ
แล้วก็ มะกอครับพืชผักสวนครัวครับเป็น
อ๋อเป็นรวมเป็นรวมใช่ไหมครับปลูกเยอะไหมครับ
ก็เป็นอาชีพเสริมที่ปลูกตามที่ว่างๆนี่พอไว้กินไว้นั่นครับไม่ถึงก็
อ๋อถ้าเป็นอาชีพเสริม
ครับนะครับ
ก่อนหน้าที่จะมาปลูกพวกเนี้ยทำเกษตรกรรมอะไรมาก่อนไหมครับ
ก็ อาชีพหลักก็คือนาครับทำนา
อ๋อทำนาทำ
อ่าแล้วก็มันก็มีพระละลายครับ
อืมทำนาทำกี่ไร่ครับเยอะไหมครับ
นาก็สี่สิบกว่าไร่ครับ
สี่สิบกว่าไร่
ครับสิบ
คือตอนนี้ก็ทำนาอยู่แล้วก็มีมันด้วย
ครับ
ดีไหม
มีครับดี
ดีไหม
ดีครับดี
ดีไหมตอนนี้ดีแล้วใช่ไหม
ครับ
เมื่อก่อนน่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยก็แย่หน่อย
แย่หมายถึงผลผลิตมันได้ไม่เต็มที่อย่างนี้หรอ
<laughs> ครับนั่นแหละครับผลผลิตได้ไม่เต็มที่
อ๋อคือเมื่อก่อนก็ใช้ใช้ปุ๋ยทั่วไปที่เคยใช้ใช้กันมา
ทั่วไปอ่าครับปุ๋ย
ใช่ไหม
หมักเองมั่งอะไรมั่งครับ
อ๋อผลผลิตมันได้ไม่ไม่เต็มที่เนาะ
ไม่เต็มที่ครับ
และอีกอย่างพอปุ๋ยมันขึ้นราคาเงี้ย
อ่า
ผลผลิตมันเท่าเดิมแต่ต้นทุนมันขึ้น
เท่าเดิม ครับได้แหละ
ถูกไหม
ครับ
โอ้โห
รายจ่ายมันมากขึ้น
หายใจมาเหนื่อยเลยเนาะ
เหนื่อย
<laughs> ทำบางทีแทบไม่เห็นอะไรเลย
<laughs> ครับนั่นแหละ
นะทำแบบว่า
มัน
พอได้กินว่าอย่างนั้น
พอพอหมุนเวียนแค่นั้นเองมันมันไม่เหลืออะไรมากนะ
อ๋อ พอหมุนเวียน
ครับ
ทำไปแล้วได้กลับมาไม่คุ้มค่าไม่คุ้มทุน มันก็ย่อมเหนื่อยเป็นธรรมดา ซึ่งก็เป็นปัญหาของชาวไร่ชาวนาที่มักจะพบเห็นเป็นประจำ
แสดงว่าเมื่อก่อนเนี้ย ตอนอ่าตอนนี้ทำข้าวสี่สิบไร่อะใช้ปุ๋ยกระสอบใช่ไหม
ใช่ครับ
เยอะไหม ทีนึง
ใช้ทิ้งก็สี่สิบไร่นี่ก็ประมาณสิบห้าลูกนะครับ
สิบห้าลูกสิบห้ากระสอบปุ๋ยลูกนึง
อ่าบางทีก็ยี่สิบ
อาตีซะยี่สิบลูกกลมๆเนาะ
อยู่ครับ อ่าครับนะครับ
ลูกนึงห้าสิบโลตอนนั้น ตอนที่ปุ๋ยมันขึ้นราคานี่ซื้อมากระสอบเท่าไหร่
พันพันสามมั่งพันสี่มันก็มีครับ
พันสามพันสี่
อ่า
ยี่สิบลูกตีสักเกือบสามหมื่น
อ่า
ถูกไหม สองหมื่นกว่าบาท
มันก็พวกยาอีก <laughs> ครับ
อ๋อยัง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 ไม่พอยังมียาอย่างอื่นอีก
เออ ครับ
คือมันต้องใช้อะเนาะ
ต้องใช้ครับพวกน้ำมันอะไรมันก็ขึ้นหมดทุกอย่างครับ
อ๋อน้ำมันก็ต้องใช้
ขึ้นหมดแก๊สเกิดขึ้นหมด <laughs> ทุกอย่างแต่ข้าวมันขึ้นจริง
เออ
แต่ขายไปเนี่ยมันก็ได้อย่างทิ้งก็แปดพันเจ็ดพันกว่าแต่ถามว่าปุ๋ยมันแพงอ่ะมันก็ไม่ค่อยเหลือ
มัน อ๋อคือมันได้เท่าเดิม
ครับได้เท่าเดิม
มันได้เท่าเดิมที่เคยได้แต่ว่าปุ๋ยมันเพิ่มขึ้น
อ่า อ่านั่นแหละครับ
ถูกไหม
มันต้นทุนเพิ่มขึ้น
จ้างคนได้ไหมครับ
จ้างจ้างช่วยอืมเพราะทำคนเดียวไม่ได้ก็ต้องจ้างเขามาช่วยมั่ง
จ้างอีก <laughs> คิดแล้วหักลบกบนี่แล้วแทบไม่เหลือเลยเลย
แทบไม่เหลือเลยครับเป็นหนี้เขามั่งอะไรมั่งเขาได้มาก็ให้เขาก็เหลือมั่งพอใช้จ่ายไป
มันหยุดทำไม่ได้นะ
หยุดทำไม่ได้
ได้ได้น้อยก็ต้องทำ
ครับ
เอาง่ายๆขาดทุนก็ต้องทำ
ก็ต้องทำ
ไม่ทำก็ไม่ได้ ลุงเหนียม แกบอกว่าถ้าหยุดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไร เหนื่อยใจแทนเลยนะครับ กับปัญหาที่แกต้องเผชิญอยู่
แล้วยังไงครับมาเจอตอนไหนครับ
ตอนประมาณในสามเดือนสี่เดือนที่แล้วเนี่ยครับ
ครับ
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 ก็พอดีชาวบ้านข้างๆบ้านเขาแนะนำมาก็เลยเอามาใช้
อืมอืม เห็นเห็นว่ามันดีเขาบอกว่ามันดี
อ่าดีอ่าครับ
เอามาลองใช้ดู
ครับ
ใช้กับอะไรกันใช้กับนาข้าวหรือว่าใช้กับไอ้พืชผักสวนคนที่เราใช้ใช้ก่อน
ขั้นแรกก็เอาเอามาใช้กับไอ้มันก่อนครับ
อ๋อใช้กับมันก่อน
อ่าครับ
ครับ
มันก็รู้สึกว่าโตไว แล้วก็ลงหัวดี
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ครับ
ครับแล้ว ได้เอาลองไปใช้กับข้าวไหมฮะที่สี่สิบไร่ได้ลองดูเป็นเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ใช้ครับใช้ ก็ตอนนี้ก็ออกรวงดีครับ
ออกรวงดีเม็ดไม่รีบไม่อะไร
ครับ เอ่อเบา
มีน้อยลง
ออกดีน้อยลงครับ
น้อยลงแต่ว่าอันนี้คือไม่ได้ใช้ตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหม
ครับไม่ได้ใช้ตั้งแต่เริ่ม
ใช้แบบว่ากลางๆไปแล้วใช่ไหมเราปลูกไปแล้วเพราะว่าเราได้ยินเขาบอกว่ามันดี
อ่า อ่านะครับ
ก็เลยเอาลองมาใช้ดู
ครับ
ก็เลยลองฉีดตอนนั้นดู
อ่า
เดี๋ยวรอให้หมดฤดูแล้วก็จะเริ่มต้น
อ่า
ใหม่ทำให้มันเต็มร้อยไว้อย่างนั้น
ครับอันนี้ขยายออกไป
ครับ
ใส่ข้าวมั่งแล้วก็มาใส่พืชสวนครัวพวกเนี้ยมันก็ได้ผลผลิตดีขึ้นนะครับ
มันดีขึ้นมันแตกต่างจากเมื่อก่อนเลย
ดีขึ้น แตกต่างครับ
เห็น
ครับเห็น
เห็นชัด
ชัดครับ
โอ้โหแล้วมันใช้น้อยน้อยกว่าไอ้ที่เป็นกระสอบกระสอบไหม
น้อยกว่าครับลงทุนน้อยกว่า
ลงทุนน้อยกว่า
ครับ
มันได้ผลอย่างที่เราพอใจใช่ไหมผลมันเพิ่มขึ้นต้นทุนมันน้อยลง
ครับอ่า
เรายังมีเงินเหลือที่จะเก็บไว้ใช้ทำอย่างอื่นได้อีก
ครับ
ต้นทุนมันน้อยลงแล้วผลผลิตมันมากขึ้น
ครับ
ทั้งลดต้นทุน ผลผลิตเพิ่ม เติมเงินในกระเป๋าได้อีก ก็เพราะช้างสยามเขาจัดให้ล่ะครับ
พอใจกับผลผลิตที่ได้ไหมครับ
พอใจครับ
อืม
ผลผลิตมันมากขึ้น
มันมากขึ้นเนาะ
ครับการลงทุนเราก็แบบน้อยลงแต่ผลผลิตก็ได้มากขึ้นอะไร
อืม อืม คุ้มกับเงินที่จ่ายไปไหมครับ
ก็คิดว่าคุ้มหรอกครับ <laughs> ตัวตัวตัวเราใช้เนี่ยเราเรารู้สึกว่าคุ้มเลยครับ
<laughs> อืม
ครับก็พยายามแนะนำพวกเพื่อนบ้านพวกพี่น้องอะไรเนี่ยเราก็แนะนำเขาว่าเออมันดี
อืม อันนี้ชะอมนะฮะ
ครับเนี่ยชะอมอันนู้นก็ มะเขือมั่ง
อันนี้มะเขือคือปลูกรวมๆกันเป็นผักสวนครัว
แถวนู้น อ่าใช่ใช่ครับ
เมื่อก่อนเนี้ยมันได้อย่างนี้ไหม
ไม่ได้อย่างนี้ครับ
มันมันเป็นยังไงมันตอนนั้น
มันมันมันเหมือนว่ามันมันเหลืองๆแกนๆไม่ค่อยจะโตครับ
เออ อ๋อมันมันไม่สมบูรณ์อย่างนี้
เออ อ่าครับ
ใช่ไหม
เราใช้ไอ้ตัวนี้แล้วมันมันเหมือนว่ามันเขียวขึ้น
อันนี้ฉีดกี่ครั้งเนี่ย
ออกดอกก็ไวครับ
ฉีดกี่ครั้งเนี่ย
อันนี้ฉีดสองครั้งเองครับเนี่ย
ฉีดสองครั้ง
ครับ
โอ้โห เห็นเลยเหรอ
ครับเนี่ย ท่อนั่นเนี่ย ดอก
เออเออมันมันแตกมันแตกออกมาเนาะ
ให้ ครับแตกไว
เนี่ยเนี่ยมันแตกออกมาแบบ
อ่าแตกไว
โหชัดเลยเนาะ
ครับเมื่อเมื่อก่อนไม่ได้อย่างนี้ครับ
อันนี้ฉีดสองครั้งเอง
ครับสองครั้ง
ยังไม่ได้แบบว่าถึงตอนเริ่มต้นยังอะไรเลยเนาะ
อ่า
มันได้ผลผลิตที่แตกต่างเนาะ
ครับ
เกษตรกรตัวอย่างอย่างลุงเหนียม แกเปิดใจลองใช้ช้างสยามแล้วได้ผล คนที่ทำสวนทำไร่ก็ต้องใช้ตามแล้วล่ะครับ